ฮะ สุ่มฟรีสิบครั้ง แล้วผม main โตะทุกตัวหน้าตู้เลยด้วยซ้ำ อีกอย่างคือ ผมทำ ulti สิบห้าหมดแล้ว <laughs> โตะยี่สิบผมก็ ulti สิบห้า โตะ final ก็ ulti สิบห้า limit บวกสามด้วย โตะของ Ninja Story ผมก็สุ่มอ่ะ แล้วคือแบบผมไม่มีอะไรต้องการแล้วเว้ย นารูโตะผมคือปีปีนี้เป็นปีที่ผม full ที่สุดของนารูโตะแล้วครับ คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของ ulti โตะเวลสิบห้าทุกตัวเลยนะครับผมรุ่นเจ็ดนะครับผมโตะยี่สิบปี โตะ final นะครับผมโตะ เค แอล เอ็ม โตะแม่งผม ulti เวลสิบห้าทุกใบที่รีคิดเจ็ดดาวประจำ patch อะ <laughs> แล้วก็ limit break บวกสามเน้นๆนะครับ ตึงๆเลยอ่ะถ้าเกิดอยากได้นะ ผมอยากได้ limit break บวกสองของรุ่นเจ็ดตอนนี้ผมขาดอยู่ ผมจะได้ลดขอนไม้ที่ใช้งานลงนะครับผม ก็ผมอยากได้ใบนี้นะครับ สักใบหนึ่งนะ มันให้สุ่มฟรีสิบครั้งนะครับ ก็ตามนั้น โอเค มา ได้ไหมขอ limit break รุ่นเจ็ดนะครับคุรามะบีบอยนะครับ สักหนึ่งใบนะครับ แค่นั้นพอเลย ตู้นี้ผมขอแค่นี้ครับผม จะได้ไปทำบวกสองไว้เล่นชิวๆนะครับผม <laughs> ถ้าให้นะ <laughs> สี่ดาว อ๋อต่อบอยสิบห้าแล้วอะเฮ้ย follow ต่อยี่สิบเออใช่ ตู้นี้มันมี follow ต่อยี่สิบใช่ไหม ใครที่อยากได้นี่คือขอให้ได้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าเป็น skill เทพ หมดยัง หมดแล้ว ซึ่งเสียดายนะ แต่ก็ของฟรีครับ อย่าไปคิดเยอะนะครับผม ซึ่งโตบอลหัวตีสิบห้าแล้วเหมือนกัน <laughs> โคตรแย่คือแบบอะไรวันนี้ การสุ่มครั้งต่อไปนะครับผม ฮะ สุ่มฟรีอีกครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดไป และสิ้นสุดในวันที่ สิบห้า เดือน สิบ ไอ้เฮียสุ่มฟรี ห้าสิบ โล อ๋อลุยเฮ้ Big Smoke เฮ้เฮ้ Big Smoke อ่า shit fucking go away โอ้โอ้ home sweet home สุ่มฟรี ห้าสิบ โล สุ่มฟรีทุกครั้งนะครับ วันละครั้งนะครับผม ตอนสี่โมงเย็น อย่าลืมมาสุ่มนะ ของดี ผมไม่แน่ใจว่ามันตอนสี่โมงเย็นหรือ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ตอนสี่โมงเย็นนะครับผม ทุกสี่โมงเย็นสุ่มนะ สุ่มฟรี ห้าสิบ ครั้งเลยนะเว้ย ห้าสิบ ครั้งนะครับ ทุกสี่โมงเย็น แล้ว rate up ulti กับ limit break แม่งอย่างดี แล้วมันการันตีนะครับผมการออกเนี่ยสี่ดาว limit แล้วก็ตัวของหกดาว แปลว่าทุกครั้งที่คุณสุ่มครับ ห้าสิบ roll เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้ตัวของ ulti ตัว final หรืออย่างน้อยครับ มันก็จะมีโอกาสออก limit break ครับ อย่างน้อยก็คือสักสามครั้งต่อตู้นะไอต่อการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับผม นี่คือโอกาสในการเก็บของท่านละ เอ้ย โอเค วันเกิดนารูโตะปีนี้โอเคอยู่ อ่า ไม่ได้แจกเพชรเท่าไหร่เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า login รายวันแจกเท่าไหร่ แต่ก็ง่ายๆคือตัวของอันนี้แจกสุ่มฟรี ห้าสิบ roll นะครับผมก็โอเค โอเค อ่า login โบนัสนะครับผม วันเกิดนารูโตะ โอ้ผมคงต้อง login ใหม่ก่อน ในสภาพของผมที่เพิ่งจะมาอ่าน notepad หลังจากที่สุ่มตู้ไปแล้ว <laughs> คือผมอะนั่งทำคลิปรีวิวโอบิโตะอยู่เว้ย ทำเสร็จปุ๊บอะมันอัปเดตสี่โมงเลยนะครับ ผมก็ไปกดสุ่มตู้เลยดิ ก็คือคลิปตอนต้นนั่นแหละ และนี่ก็คือเพิ่งจะมาอ่านนะครับผมก็โอเค ตู้สุ่มนะครับ Naruto Birthday Summon Event นะครับผมสุ่มวันละครั้งฟรีสิบ roll นะครับผม ก็สุ่มได้ทุกวันนะครับ จนกว่าตัวของกิจกรรมจะจบนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราใช้เพชรสุ่มก็ได้ครับผมสุ่มใช้ สามร้อย เพชรต่อการสุ่ม สิบ ครั้งนะครับผม ในครั้งแรกเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปจะเป็น ห้าร้อย นะครับผม ซึ่งนะครับก็อย่างที่ตัวของเกมอธิบายไว้เลยว่าสามารถสุ่มได้ฟรีครับวันละ สิบ ครั้งนะครับผมต้องบอกว่าสุ่ม สิบ ครั้งนะครับผมได้ฟรีวันละหนึ่งรอบนะครับวันละหนึ่งโล งงปะไม่งงเนาะก็คือไอ้สุ่ม สิบ ครั้งนะครับผมฟรีวันละครั้งนะครับผมสรุปรวมนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าทั้งหมดฟรี ห้าสิบ roll summon นะครับผมตามนี้เห็นไหมผมไปเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแต่เมื่อไหร่วะโอเคนั่นแหละครับผมสุ่มฟรี ห้าสิบ ครั้งครับเป็นเวลาเอ่อก็คือวันละ สิบ ครั้งอ่ะทั้งหมด ห้า วันนะครับผมอย่าลืมสุ่มนะครับผม rate up ตามนี้นะครับผมโดยที่เป็นตัวละคร rate up ปกติหมดเลยครับนารูโตะร่างธรรมดาร่างเซ้งโฮคางิคุรามะลิง Six Path อ่าจักระโหมดนะครับผมหกวิถี Light นะครับผม Final Showdown บอยนะครับผมโฮคางิเบลีออนและ ยี่สิบ ปี Outfit นะครับผมซึ่งไม่มีตัวละครพิเศษมาดึง rate ครับผมไม่มีตัวละครสปิริตไม่มีตัวละครแบบนอกนอกนอก meta <laughs> โอเคครับโอเคเลยนะครับผมตู้ตู้นี้โอเคอยู่นะครับผมก็ตัวของเมดอนที่ได้จากตู้สุ่มนะคุณสามารถที่จะเอาไปแลกของในร้านค้าได้ตามนั้นแหละซึ่งก็ถ้าเกิดว่าห้าสิบไอ้ห้าวันเนี่ยผมสุ่มไม่ได้ตัวของ Limit Break นะครับของตัวรุ่นเจ็ดจริงๆผมก็ยังสามารถเอาเหรียญเนี่ยไปแลกได้ครับผมเพราะมันใช้ห้าสิบเหรียญใช่ไหมล่ะแล้วก็ ulti ใช้เจ็ดสิบนะครับผมนั่นหมายความว่าเอ้ยเกมมันสนับสนุนคุณชัดๆเลยนะเว้ย คืออย่างนี้ คุณอ่ะต้องการ ulti เจ็ดดาวใบเดียวใช่ปะแค่ใบเดียวนะครับผมคือเอ่อหรือคุณอาจจะต้องการหลายใบผมไม่รู้อะตัวของ ulti ครับมันใช้ทั้งหมดแปดสิบเหรียญนะครับผมแล้วก็ skill Limit Break ก็ ใช้ห้าสิบเหรียญครับผมก็ตามนั้นเลยซึ่งก็คือตัวของตู้ครับผมมันจะเป็นแบบนี้อ่าถ้าเกิดคุณสุ่มห้าวันนะครับผมวันละสิบครั้งเนี่ยครับผมสุ่มฟรีเนี่ยคุณได้ห้าสิบเหรียญซึ่งคุณแลก Limit Break ได้ฟรีๆใบหนึ่งเลยจะเอาแบรีออนหรือว่าจะเอาเป็นโต Final ซึ่งผมแนะนำว่าคุณต้องแลกโต Final ในกรณีของคนที่ไม่มี ต้องแลกโต Final ครับ skill นี้และถ้าเกิดว่าใครดวงดีสุ่มได้ Limit Break โต Final ในตู้ครับคุณก็ลงทุนเพิ่มอีก หนึ่งพัน เพชรครับก็คือ เอ่อไอพันสามนะครับ ลงทุนเพิ่มอีก พันสามร้อย เพชรครับผม คุณจะแลกในส่วนตัว ulti โต final ได้นะครับผม แปดสิบไปไอแปดสิบเหรียญนะครับผม ก็ตามนั้นเลย ซึ่งก็แนะนำอย่างยิ่งครับผม ลงทุนแค่ พันสามร้อย เพชรนะครับ แต่คุณได้ ulti โต final แน่นอน ก็โอเค ตามนี้นะ คุณสุ่ม ห้า วันนะ คุณได้ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ในกรณีของคนที่มี ulti แต่ไม่มี limit นะครับผม แลก limit ได้ ถ้าใครสุ่มได้ limit นะครับผม คุณก็อ่า เตสุ่มเพิ่มไปอีก สามสิบ roll นะครับ เพื่อเอาเหรียญมาสู่เอ้ยมาแลกตัวของ ulti อ่าใบนี้นะครับผมอ่าไม่ใช่ดิใบนี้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 นะใบนี้นะ นี่คือ ulti โต final นะครับผมใบ meta ของเกมณปัจจุบันนะครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวของอันนี้นะครับผมก็ ของผมใช้ในกรณีของการกันบ้านนะครับผมผมต้องการตัวนี้อยู่ ผมมีอันนี้บวกสามแล้ว ผมก็จะแลกตัวของรุ่นเจ็ดอันนี้นะครับผม ส่วนตัวของใครที่ยังไม่มีก็แลกตัว final ไปนะครับผมตามนั้น ตู้นี้เอื้อให้กับผู้เล่นสุดๆเลยนะ สุ่มฟรี ห้าสิบ ครั้งครับ แถมยังได้เหรียญมาแลกตัวของ ulti ไม่ก็ limit break ด้วย ก็โอเค อยู่ที่ดวงคุณแล้วล่ะ ถ้าคุณ limit ออก ถ้าเกิด limit โต final คุณออกครับ คุณก็แลก ulti มา คุณก็จะได้ตัวละคร meta ระดับครบรอบปีมาประดับ ไอ ดี อีกหนึ่งตัวนะครับผม และมันโคตรพระเจ้านะครับผมนะ ต้องมีให้ได้นะครับผม <laughs> เนี่ยครับ มันมันมันบาประเคนให้คุณถึงหน้าบ้านแล้วครับผม คุณจะปล่อยข้ามไปจริงๆเหรอนะครับผมนะ อีกห้าวันนะในในวันสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณสุ่ม ห้าสิบ roll สุดท้ายแล้วอ่ะ รอบสุดท้ายที่คุณสุ่มอ่ะ ถ้าเกิดมันออก limit โต final คุณแลก ulti โต final เลยครับผม แต่ถ้าเกิดมันไม่ออก โอเค คุณก็อาจจะต้องแบบว่า อืม สักนิดนึง สักหน่อยนึงนะครับผมก็แล้วแต่ดวงคุณ <laughs> โอเค ประมาณนี้ โอเคก็ ประมาณนี้ครับ นี่มีเท่านี้ครับผม Birthday Naruto มีแค่นี้เลยนะครับผม